ทุกกันเลยครับชั่วโมงนี้ ขึ้น แค่เต้นทำเป็นอายยังอื่นไม่เห็นอายเลย
อ้าวใครอยากจะโค้งนักเรียนก็เชิญโค้งได้นะ เอาไปได้
สาวๆจ๋าวันนี้เหมือนที่ยังไม่มีแฟนนะครับอยากเป็นแฟนกับใครบอกได้เลยนะครับ
ใครอยากจะโค้งเชิญนะครับ
หรือว่าทีมงานสระบุรีสมบูรณ์ทรัพย์ในวันนี้โสดๆทุกคนนะ อยู่บนรถโสดแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยู่ที่บ้านดีเจไม่รู้ฮะ เยอะเยอะ
อย่ายกมากครับ น้องหมูอย่ายกมาก โอ้อย่าถกเยอะ อย่ายกเยอะอย่ายกเยอะ
ยกไปยกไป
ไปเชิญพี่ตูนหน่อยดิ
อย่าลืมนะครับไปแข่งกันถึงกันนะครับมีความมันทุกที่นะฮะ จะเป็นรถแอร์ของสระบุรีสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ
เชิญครับ
อันโดยเสี่ยอ้วนครับ
วันนี้พี่ตูนมาให้เกียรตินะขอให้เกียรติเรา โอ้ เป็นการสนุกสนานเอาเป็นลมไปแล้วครับนักเรียนเป็นลมไปแล้วหนึ่งคนช่วยปฐมพยาบาลหน่อย โอ้โห อายุยังน้อยนะครับ นักเรียนเราอายุยังน้อย อ้าวนักเรียนเข้าแถว นักเรียนต้องมีระเบียบ ตรงนี้ก็ให้คุณหนูบิว คุณหนูบิวล่ะไปรับจาก
รางวัลจากพี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่ค่ะพี่ตู่พี่ตู่ค่ะ
รางวัลจากพี่ตู่ นะครับ
เต็มที่เลย
ให้พี่ตู่มามอบตรงข้างหน้าเลยแล้วก็ช่วยเก็บภาพให้ด้วย นะครับนักเรียนวันนี้นะครับ ตุ้ยนุ้ยทั้งนั้นเลย รอนิดนึงครับรอนิดนึงรอนิด ครับครับพี่ตู่
นักเรียนวันนี้ดูหน้าบางคนอายุเท่าๆแม่เราเลยนะ
ขอบคุณมากพี่ตู่ผมไม่กล้าพูดครับ อ้าว นักเรียนกราบ งามๆให้กับพี่ตู่อีกครั้งได้ไหม ที่พี่ตู่ให้รางวัลกับเราวันนี้นักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ
ครับนี่เป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆจากทีมงานของเรานะครับ มีพวงมาลัยให้ด้วย
แหวนแม่ยานางเหรอ
นักเรียนไปพักได้ระวังเป็นลมเอายาลมยาหมอง